สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่อง อาการและอาการแสดงของคนที่ตกอยู่ภายใต้ภาวะขาดคอลลาเจน ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบว่า คอลลาเจนนั้น คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ปรากฏในร่างกายของเรา โดยมันจะปรากฏในรูปของเนื้อเยื่อผูกพันใน พังผืด เอ็น ข้อต่อ รวมถึงกระดูก นอกเหนือจากนั้นแล้วยังพบว่ามันปรากฏในอวัยวะบางอย่าง เช่นในไต ตา ในหูภายใน ท่านผู้ชมครับ เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น ปริมาณของคอลลาเจนภายในร่างกายก็จะลดลง โดยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่คนเรามีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป การสูญเสียปริมาณของคอลลาเจนจะพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อคนเราแก่ตัวขึ้น มันจะทำให้คนสูงอายุขาดคอลลาเจน อาการและอาการแสดงที่ปรากฏได้พบเห็น ประการแรก มันจะทำให้ผิวหนังที่บริเวณใบหน้าเหี่ยวย่น ประการที่สอง มันจะทำให้เกิดมีอาการปวดตามข้อ ตลอดรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของข้อเกิดการติดขัด ประการที่สาม การฟื้นตัวจากการออกกำลังกายจะช้าลง ประการต่อมา เมื่อคนผู้นั้นได้รับบาดเจ็บ หรือได้รับการผ่าตัด การฟื้นตัวจะช้าลงนะครับ ประการสุดท้ายที่เราควรทราบก็คือ คนที่ตกอยู่ภายใต้ภาวะขาดคอลลาเจน โดยเฉพาะคนสูงอายุ จะมีอาการทางลำไส้ เป็นต้นว่าเกิดมีอาการท้องร่วง ปวดแสบในท้อง มีความรู้สึกมีลมภายในท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ นั่นเป็นผลเนื่องมาจากลำไส้ของคนสูงอายุ ขาดคอลลาเจนไป เป็นเหตุให้เซลล์ที่บุผิว เกิดการแยกตัวห่างออกจากกัน ทำให้เชื้อโรคตลอดรวมไปถึงสารพิษ สามารถซึมผ่านเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก่อให้เกิดอาการตามที่กล่าวได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ